วันนี้ทีมงาน 4T พาท่านผู้ชมมาสวนอินทผลัมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าสวนเนี่ยดีและเด็ดอย่างไรครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณพี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ
ดิฉันชื่ออรษาเขมพฤกษ์นะคะ สวนนี่ชื่อสวนอินทผลัม 3 พี่น้องสุพรรณบุรี อยู่ ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เท่าที่ทราบมาก่อนที่เราจะรู้จักกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ดูแลอินทผลัมซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์ในสวนนี้
ใช่ใช่ค่ะ มีทั้งบาฮี มีทั้งอัมเอ็ด แต่ส่วนใหญ่เป็นบาฮีประมาณ 20 ต้น อัมเอ็ด 2 ต้นนะคะ แล้วก็โคไนซี่เพิ่งปลูก แล้วก็บาฮีแดง 1 ต้น อย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าปีที่แล้วเนี่ย บางช่วงเนี่ยก็ประสบความ ผิดพลาดนิดหน่อย
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ในผลผลิตก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยระยะผสมเนี่ยมันสั้นด้วยประมาณ 20 กว่าวัน
ครับ
แล้วช่วงนั้นน่ะเรายังใหม่สำหรับพืชอินทผลัม
อ่า
ในการให้ปุ๋ยอย่างเงี้ยเราอยากจะเน้นอินทรีย์ เราก็เลยให้ปุ๋ยหวานอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเคมีอ่ะน้อย พอน้อยปุ๊บเนี่ยพอถึงช่วงเก็บผลผลิตเนี่ยรสชาติมันไม่ได้
อืม
พอไม่ได้ปุ๊บเราก็มาใส่ปุ๋ยเคมี
อืม
ซึ่งเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าปุ๋ยหวาน พอเราให้ปริมาณเยอะปุ๊บมันก็เลยผิวเนี่ยแข็งกระด้าง
อืม ก็คือ
รสชาติจะหวานจริงแต่มันแข็ง
เล่าให้พี่น้องเกษตรกรฟังนะครับว่าความประทับใจก่อนใช้และหลังการใช้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
อ๋อ ก็ได้มีโอกาสใช้ 4T เมื่อประมาณสิงหาปีที่แล้ว ก็คือที่รู้สึกประทับใจก็คือที่ได้ใช้เนี่ยจากที่ตอนหน่อเนี่ยหน่อจะใหญ่มากอาจารย์หน่อเนี่ยคนที่จองหน่อไว้ประทับใจมากหลังจากที่เขาได้มารับหน่อไปนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนที่ลำต้น จะแบบว่ารู้สึกใบเขียวลำต้นสมบูรณ์
อืม อืม
ใครที่มาชมสวนก็จะบอกว่า ดินดีค่ะ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นค่ะ
หารู้ไหมว่าดินของฉันเนี่ยไม่ค่อยดีเลย
ว่า ไม่ได้ใช่ดินไม่ดีเลยเป็นดินก้นบ่อแต่เราก็ใช้อินทรีย์วัตถุช่วย
อ่า
แล้วก็ใช้ 4T ช่วย แล้วก็เราใช้เลสคู่ด้วยค่ะ
ตัวนี้ด้วยนะครับใช้จุลินทรีย์ตัวอะมิโนเลส
ใช่ค่ะใช่ใช่ ตัวเลสค่ะช่วงที่ติดผลที่ผลผลิต
คู่กันเลยใช่ไหมครับ
คู่กันค่ะ แต่ใช้ตัวนี้น้อย
อืม
บางๆค่ะ
ตัวนี้นิดเดียว
ใช่ค่ะ
ตามที่แนะนำแล้วก็ตัวนี้กี่ซีซีครับ
ค่ะ ห้า40ประมาณ40
ต่อน้ำหนึ่งถังสะพายหลัง
ใช่20 ลิตรค่ะอาจารย์
ก็ ฉีดกี่วันครั้งครับ
ก็ทุก7 วัน ไม่เกิน10
อื
วัน บางครั้งก็10 วัน
ม เยี่ยมเลย
ก็มีช่วงหนึ่งที่เว้นไปก็คือช่วงที่หน่อใหญ่มากก็เลย ว่าเดี๋ยวจะลำบากตอนตัดหน่อ
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นหน่อยักษ์
ใช่ แล้วก็เราจ้างคนมาเขาก็คิดค่าจ้างแพงขึ้น
อ่า เพราะว่า
<laughs> เพราะว่าหน่อมันใหญ่
ใหญ่ขึ้นนะ
ค่าหามค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเพราะมันใหญ่มากเลยเขาเห็นเสร็จเขาบอกโอ้โหหน่ออย่างนี้จะยกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหน่อมันใหญ่มาก เราก็เลย
มันชะลอไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวใหญ่ไปกว่านี้จะเป็นภาระ
ห่าง ใช่ใช่ ใช่เราก็เลยเว้นแบบว่า2 สัปดาห์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ผลผลิตที่ออกไปช่วงแรกๆสมัยก่อนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือช่วงปีแรกก็คือปีที่แล้ว ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ 4T นะคะ เราเริ่มใช้เนี่ยประมาณเดือนสิงหาปีที่แล้ว
อืม
ช่วงนั้นเราเก็บผลผลิตไปแล้ว
อืม
ก็คือ แต่ละต้นเนี่ยมันเพิ่งออกประมาณปีแรกเพราะฉะนั้นก็คือจั่นน้อยก็ประมาณ200 200 จั่นนะคะก็คือประมาณ20ต้นที่เป็นบาฮีแต่อัมเอ็ดก็จะออกแค่ต้นละจั่น2จั่นเพราะว่ามันยังใหม่อยู่
อืม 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 มันยังใหม่อยู่มันยังเพิ่งเริ่มสาว
ใช่ใช่ถูกต้องแล้วปีนี้ก็คือจากที่เห็นผลผลิตจากที่เราใช้ 4T มาต่อเนื่องก็คือจากที่200จั่นปีนี้ก็จะประมาณ400จั่น
หนึ่งเท่าตัว คุณพี่ฝากอะไรให้กับพี่น้องชาวสวนอินทผลัมนิดนึงครับกับการใช้ผลิตภัณฑ์โฟทีครับ
ก็คืออันนี้สิ่งที่ประทับใจเนี่ยก็คือเรื่องของรสชาติและสีของเขาก็จะเป็นสีที่ตรงตามสายพันธุ์อันนี้จะสีสวยมากเลยนะคะโดยส่วนตัวเนี่ยปลูกอันนี้ก็คือเราจะปลูกแบบทานเองเพราะฉะนั้นเราอยากได้ความปลอดภัยเวลาเราไปหาลูกค้าลูกค้าก็จะถามว่าอันนี้คือปลอดภัยไหมเราก็จะตอบได้แบบเต็มปากเต็มคำว่า
ครับ อืม มั่นใจ100%เลย
ใช่แล้วเราก็บอกว่าเราปลูกเหมือนเราทานเอง
อื
ลูกค้าก็จะประทับใจมาก
ม วันนี้ทางทีมงานโฟทีต้องขออนุญาตลาคุณพี่เท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ